สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา ThxCom และผมไอซ์ ThxCom ครับ สิ่งที่จะเอามาให้ดูในวันนี้เป็น Storage แบบพกพาครับ หรือที่เรียกกันง่ายๆ สั้นๆว่า USB Flash Drive นะฮะ ความพิเศษของเจ้า Flash Drive ตัวนี้ครับ มันสามารถเข้ารหัสเพื่อป้องกันข้อมูลของคุณ สมมุติว่าคุณมีไฟล์อยู่หนึ่งไฟล์ ไม่ต้องการให้ใครรู้เลย สมมุติว่าเป็นไฟล์ที่ แอบคุยกับเด็กแล้วกัน แล้วก็ไม่อยากให้แฟนเห็น นะฮะ หรือว่าเป็นข้อมูลแบบว่า มีคนมาฝากสมมุติผมเป็นแบงก์เป็นธนาคารใหญ่ธนาคารโลก มีคนเอาเงินตรงเนี้ยมาฝากนะครับ แล้วก็ต้องการปกปิดไม่อยากให้ใครรู้ ก็มาฝากไว้ที่เนี้ย นะครับ บัญชีคุณมีอยู่สักประมาณ 8,000 ล้าน ไม่รู้คุณได้มายังไงแหละ คุณอยากมาฝากไว้กับผม แล้วเป็น list ที่อยู่ในเป็นไฟล์เนี้ยก็มาเก็บไว้ใน drive แบบนี้ นะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีการเปิดโปงกันไป เยอะแยะมากมาย <laughs> ไม่เกี่ยวเลย จะดึงเข้าไปนั้นทำไม อ่ะ มาดูกันครับ flash drive วันนี้เป็นตัวนี้ครับ Kingston DataTraveler 2000 32 GB ผมขอเรียกเจ้าตัวนี้นะครับว่า Kingston DT 2000 นะฮะ หรือว่า DT 2000 ละกัน ข้อดีของเจ้า DT 2000 ตัวนี้นะฮะ อย่างแรกเลยนะ กันน้ำ กันน้ำในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ากันแบบแช่ลงไปในน้ำลึกหรือว่าน้ำปิ่มๆ คืออย่าไปแช่ประมาณนั้น แต่ว่ากันได้ในระดับที่ว่าน้ำสาดไปใส่ กระเด็นใส่ สงกรานต์อะไรแบบนี้พอได้อยู่ครับ เพราะมันจะเป็น ซีลยางปิดอยู่ แล้วปลอกมันก็กันน้ำเป็นอลูมิเนียมนะฮะกันกระแทกได้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือเป็น USB flash drive นะครับ เข้ารหัสที่ ไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ มันเป็นแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะครับ เป็นลิเธียมโพลิเมอร์สามารถ rechargeable ได้ผ่าน พอร์ต USB นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะครับว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเราว่ากันที่เรื่องของขนาดก่อนนะครับ มองแบบนี้มันไม่รู้หรอกว่ามันเล็กใหญ่ขนาดไหน อ่ะ นี่เลยครับ ไฟแช็กไทโยบ้านเรานะครับ ความยาวก็พอๆกัน ความหนา เทียบกันไปเลยฮะ เห็น แบบนี้ นะครับก็ถือว่าบางกว่าไฟแช็กนะ ความยาวเท่ากันแล้วก็ ถ้าเป็นเหลี่ยมนี้ครับ นี่มันก็จะประมาณนี้ เล็กแล้วก็เรียวกว่าไฟแช็กขนาดปกติ นะฮะเขามีบอกชัดเจนนะครับว่าเป็นชื่อรุ่น Data Traveler 2000 ไซส์ 32 กิกฟึบอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโลโก้ Kingston นะฮะหัวท้ายเป็นพลาสติกครับพลาสติกแข็งสีดำแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นสลิงคุณสามารถใส่กุญแจเข้าไปได้ครับเป็นการหมุน นะครับหมุนคลาย หมุนคลาย เพื่อปลดล็อกตรงนี้แล้วก็ไปใส่กับแม่กุญแจลูกกุญแจอะไรก็ได้แล้วแต่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นครับสำหรับการพกพานะฮะ ทีนี้ครับค่อยๆเปิดออกมาดึงเลยครับ เล็บสวยงามมาก ดึงออกมาตรงนี้คุณจะเห็นว่ามี นี่ มันเป็นซีลยาง ซีลยางตรงนี้เอาไว้กันน้ำครับ waterproof ในระดับหนึ่ง อย่างที่บอกนะครับไม่ใช่ว่าแช่น้ำนะแต่ถ้าเกิดว่าน้ำกระเซ็นใส่สาดใส่เข้ามาเนี่ยไม่มีปัญหา นะครับแล้วก็เปิดปลอกมาถอดไปเลย ดูตรงนี้เลยครับ นี่ฮะ เขาบอกว่าเป็น power source นะครับ 3.7 โวลต์ ลิเธียมโพลิเมอร์ rechargeable battery อย่างที่บอกไปในตอนแรกเลยว่า ไอ้เจ้า flash drive ตัวนี้มันมีแบตเตอรี่ในตัวมันไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ครับเป็นแบตเตอรี่ในการ จำรหัสผ่านนั่นเอง นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบนี้ เป็นตัวเลขนะครับมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 0 ด้านล่างเป็นปุ่มที่เขาเรียกว่าปุ่มคีย์ครับเป็นรูปกุญแจมีไฟ LED ข้างล่างจะเป็นสีน้ำเงิน นะครับและข้างบนตรงนี้มันก็จะเป็นรูปมาเหมือนกับว่าล็อกอยู่กับปลดล็อกล็อกอยู่เป็นไฟสีแดงครับปลดล็อกเป็นไฟสีเขียว นะฮะส่วนฝั่งนี้ครับพอร์ตในการเชื่อมต่อของตัวมัน interface เป็น USB 3.1 Gen 1 ก็คือเป็น USB 3.0 นั่นแหละความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลสูงสุดครับอยู่ที่5 Gigabit per sec นะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดูด้วยว่าโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยความเร็วอ่านและเขียนมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ทีนี้ครับการใส่รหัสเพื่อปลดล็อกทำยังไงครับนะฮะกดปุ่มนี้ไปหนึ่งทีครับปึ้งไฟกระเด้งขึ้นมา แดงกระพริบแบบนี้ให้รีบใส่ password ครับรหัสดั้งเดิมจากโรงงานของมันคือ 11223344 แล้วก็กดคีย์หนึ่งที จากแดงนะครับล็อกอยู่กลายเป็น unlock นะฮะทีนี้ ถ้าเกิดว่าเขียวขึ้นภายใน 30 วิให้คุณรีบเอาไปเสียบกับเครื่องหรือว่าโน้ตบุ๊กของคุณนะครับมันยังปลดล็อกอยู่มันจะขึ้นเป็นเด้งมาเป็นโฟลเดอร์นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเกิน 30 วิปุ๊บมันก็จะกลับไปล็อกเหมือนเดิม อ่ะผมฝืนล็อกไปเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องเสียบ ทีนี้ครับอีกหนึ่งขั้นตอนคือวิธีการเปลี่ยนรหัสนะฮะจาก password ที่คุณเคยใช้อยู่หรือว่าดั้งเดิมจากโรงงานเนี่ยมาเป็น password ที่คุณต้องการ ข้อแม้มีอย่างเดียวครับ ห้ามใส่เลขที่มันเรียงกันนะฮะเป็น 8 หลัก สมมติว่าคุณใส่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่ได้ครับ มันไม่ยอมผมลองแล้วนะฮะผมจะใส่เป็น 1 2 1 2 1 2 1 2 แล้วกัน อ่ะขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนนะฮะ ทำการปลดล็อกมันก่อน ทำให้ดูอีกรอบ 1 1 2 2 3 3 4 4 คีย์1ที จากแดงเปลี่ยนเป็นเขียวนะครับพอมันปลดล็อกเสร็จปุ๊บ คุณกดคีย์2ทีครับ ปึ้งปึ้ง ไฟที่คีย์กระพริบ ให้คุณใส่รหัสใหม่เข้าไปครับ ที่คุณต้องการ 8 หลักครับ ห้ามมาเรียง 1 2 1 2 1 2 1 2 แล้วก็กดคีย์2ที เขียวกระพริบให้คุณ confirm รหัสใหม่ที่คุณต้องการเข้าไปอีกทีครับ 1 2 1 2 1 2 1 2 แล้วก็กดคีย์2ที อ่ะกลับมาล็อก อันนี้หมายความว่าคุณได้รหัสผ่านใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็กลับมาปลดล็อกให้ ง่ายๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเสียบที่โน้ตบุ๊กดูซิว่า เวลาเราไม่ล็อกไปเสียบเป็นยังไง แล้วปลดล็อกไปเสียบเป็นยังไงไปครับ ก็ลองเสียบดูนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำการปลดล็อกอะไรเลยนะ นิ่งๆนะครับ เสียบเข้าพอร์ต USB ปั๊บ ปึ้ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ มีแค่ไฟกระพริบเด้งขึ้นมานะครับ ที่ล็อกแล้วก็ unlock พร้อมๆกัน แล้วไฟน้ำเงินก็กระพริบค้างไป นะฮะ แล้วที่หน้าจอก็ไม่มีอะไรเด้งขึ้นด้วย นะครับ ไฟแสดงสถานะเป็นการ ชาร์จแบตให้ตัวของมันเอง ถอดออกมาครับ ทำการ ปลดล็อกก่อนเลยฮะ โดยที่ว่ากดปุ่มนี้ทีหนึ่งตึ้ง เมื่อกี้ผมใส่รหัสไปแล้วนะ 1 2 1 2 1 2 1 2 แล้วก็คีย์ พอมันเขียวปุ๊บ เราก็รีบเสียบครับ ปั๊บ เห็นไหมฮะ ไฟเขียวมันก็จะทำงาน กระพริบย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 ิบ อ่ะ เครื่องหาเจอแล้ว ดูที่หน้าจอกันดีกว่าครับ จากหน้าจอแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องรอช้าฮะ เครื่องที่เราใช้เป็น Apple MacBook นะครับ แล้วก็ OS X แอปเป็นตัวนี้ครับ Disk Space Test นะครับ เอาไว้ใช้ทดสอบความเร็วในการอ่านเขียนของ Drive ที่ อยู่บนเครื่อง Mac นะครับ ตั้งค่าก่อนครับ Select Target Drive ก็มาเลือกที่ DT 2000 นะครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ แล้วแต่คุณเลย แล้วก็ Chosen ไปนะครับเสร็จปุ๊บ Stretch ไฟล์ที่ระดับ1 GB แล้วก็ Start เลยครับ ไม่ต้องรอช้า ค่าการเขียนอยู่ซ้ายนะครับ อันนี้ 42 เมกะไบต์ per sec ค่าการอ่านอยู่ทางขวาครับ read นะฮะอยู่ประมาณ โอ้โห 149 เมกะไบต์ per sec มันก็จะอ่านไปเรื่อยๆนะครับ อ่านเขียนอ่านเขียนอ่านเขียนไปเรื่อยๆนะฮะเหมือนการ transfer ลองวางลองเอาเข้าลองเอาออกไปเรื่อยๆ แบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่า test ไปเรื่อยๆ มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ นะฮะ140 กว่านะฮะ150 มั่งบางทีสำหรับการอ่านการเขียนก็อยู่ระดับ 40 เมกต้นๆ โอเค อันนี้คือการ test นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ในการ copying ไฟล์เข้าไป นะครับ ผ่าน drive DT 2000 นะครับ ชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ drive ปุ๊บ แล้วผมจะ copy ไฟล์ตัวนี้เข้าไป ไฟล์นี้เป็นไฟล์ ขนาด get info ให้ดู นะครับ 800 กับอีก 8 เมกนะฮะอยู่ตรงนี้ นะครับ ผมจะก๊อป แล้วก็ลากไปวางใน drive คำนวณมาสิ ใช้เวลาประมาณ about 10 second นะครับ รวมช่วงแรก ๆ ประมาณ 3 วิ มันก็โอเคอยู่นะฮะ ไฟล์ระดับ 800 เมกะไบต์ ใช้เวลา 10 หน่อย ๆ วิ ก็ถือว่าเสร็จ โอเค สำหรับเจ้า Kingston DataTraveler ตัวนี้นะครับ ใช้เทคโนโลยีมาพูดกันนิดนึงนะฮะเขาบอกว่ามีการเข้ารหัสในระดับฮาร์ดแวร์เนี่ยที่เขาเรียกว่า AES ระดับ 256 บิต อันนี้ผมต้องยอมรับครับว่าไม่รู้ว่า AES 256 บิตเนี่ยมันลึกขนาดไหน แล้วมันหนาแน่นขนาดไหน นะฮะ แต่ถ้าพูดถึงว่าป้องกันด้านอื่นเนี่ย อันนี้ผมถนัด <laughs> เอากลับมาเข้าเรื่อง Data Traveler หรือว่า DT 2000 ตัวนี้อาจจะไม่ได้หาซื้อง่ายๆตามร้านทั่วๆไปนะครับ เพราะว่า เขาตั้งใจทำมาเพื่อใช้ในงานระดับองค์กรซะมากกว่า ราคาว่าว่าแว่แว่แว่ว่าอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 บาท นะฮะกับไซส์ตรงนี้ 32 กิก ลองดูครับข้อมูลของคุณต้องการความปลอดภัยมากแค่ไหน นะฮะตัวนี้เนี่ยผมว่าตอบโจทย์เลย ง่ายนะครับ ง่ายต่อการใช้งานโดยที่มันไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ เพราะมันมีแบตเตอรี่ในตัว คุณกดเอา จำให้ได้แล้วกันว่า password ที่คุณใส่เข้าไป นะครับเลขอะไรบ้างแค่นั้นเอง เพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่รหัสเกิน 10 ครั้งแบบผิดๆเนี่ยนะ ข้อมูลมันที่อยู่ในนี้ มาทำการลบทิ้งทันที นะครับไม่ต้องตกใจมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ฝากเอาไว้ด้วยครับสำหรับ Kingston DataTraveler 2000 ตัวนี้ ลองหาซื้อกันดูหรือว่าลองติดต่อ Kingston Thailand ดูครับ โอเค จัดไป gadget ดีๆ งามๆ แบบนี้ ThxCom เราก็ทำได้สบายๆครับ ดูกันเพลินๆ ถ้าไม่ซื้อก็มาหาความรู้เอาละกัน เนาะขอบคุณ Kingston Thailand ครับ ที่ส่งเจ้า USB Flash Drive ตัวนี้มาให้กับเราได้ลองเล่นแล้วก็ลองรีวิวกันดูเนาะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าครับ ที่สนับสนุนเราไม่ว่าจะเบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลังก็ตาม ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง คอมเมนต์ติชมแนะนำแสดงความคิดเห็นมาได้แบบเต็มที่ครับ ช่วยกันไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เหมือนเดิม สุดท้ายนี้ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ